สวัสดีครับ วันนี้ปั๊กก็จะมารีวิวนะครับ การปลดล็อกประตูนะครับสามบาน เมื่อเราทำการดับรถแล้ว ลงจากรถให้ประตูสามบานเนี่ยปลดล็อก ซึ่งปกติแล้วนะครับ ค่าโรงงานเนี่ยจะล็อกมานะครับโดยที่วันนี้ครับก็อยู่บนรถ Toyota Hilux Revo นั่นเองนะครับผมอ่ะทำยังไงมาเลยบอกกดล็อกรถก่อนครับล็อกรถก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ switch on นะครับ switch on คืออะไรก็คือ กด on ระบบไฟฟ้าของรถนะครับ ถ้าเป็นตัว push start นะครับหรือปุ่มสตาร์ทเนี่ยก็คือกดจนให้ไฟหน้าจอขึ้นหรือว่าให้แอร์ติดนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่เป็นกุญแจนะครับ คือบิดเกือบจนสุดที่จะเป็น step ของการสตาร์ทรถแล้วนะครับ ให้ระบบเนี่ย on ขึ้นมา เสร็จแล้วครับ เราทำการกดปุ่มปลดล็อกประตูครับค้างไว้ห้าวิแล้วปล่อยมือออกนะครับ แล้วกลอนประตูเนี่ยนะครับ จะทำการสลัดสะเดาะกลอนนะครับหนึ่งครั้ง อ่ะมาครับ นับครับหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยมือครับ บางทีเนี่ยเราปล่อยไม่ถูกจังหวะนะครับ เราต้องเริ่มใหม่นะครับ มาเราเริ่มกันใหม่ครับ กดปุ่มล็อกรถครับปึ๊บกดสวิตช์ on ครับนะครับ on ปุ๊บกดปุ่มปลดล็อกห้าวินะครับ ต้องให้ภายในห้าวินะหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยมือครับ เห็นไหมครับอ่ะทีนี้ได้แล้วนะครับ มาเช็คกันว่าได้ยังไงนะครับ ก็คือเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเลยครับ หรือถ้าเป็นกุญแจก็คือบิดสตาร์ทรถเลยนะครับ กดล็อกรถครับนะครับ เสร็จแล้วดับรถครับ อ่า ทีนี้เปิดประตูฝั่งคนขับ มาดูกันว่าบานอื่นจะปลดล็อกไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวปักจะเปิดนะนะครับ เปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าประตูบานอื่นปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับวิธีการตั้งค่าให้ประตูเนี่ยนะครับบานทั้งสามบานปลดล็อกนะครับ เมื่อทำการดับรถแล้วฝั่งคนขับเนี่ยเปิดประตูนะครับ แน่นอนครับว่าวิธีการตั้งให้สามบานนี้ล็อกเหมือนเดิมครับ step เดียวกันเลยครับ เมื่อกี้ปะก็ทำให้ดูนะครับว่า พอเวลาประตูทั้งสามบานเนี่ยปลดล็อกแล้วเนี่ยเป็นยังไง ทีนี้เราอยากจะให้มันล็อกเหมือนเดิมหรือกลับไปที่ตั้งค่าโรงงานเนี่ยนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ กดล็อกรถครับนะครับ และกด switch on ครับอ่า switch on เสร็จแล้วกดปลดล็อกค้างไว้ห้าวิครับ หรือวิธีเดิมนั่นเองสามสี่ห้าปลดล็อกปล่อยมือครับอ่าเห็นไหมครับก่อนนี้ก็จะทำการสะเดาะเสร็จแล้วครับมา test กันครับสตาร์ทรถครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม ถ้าเป็นตัวกุญแจก็ไขได้เลยเนาะอ่าทีนี้จะล็อกจะลงจากรถครับ ล็อกประตูนะครับ ดับรถครับอ่านี่คือเหมือนกับเรากำลังจะจะจะลงจากรถจริงๆแล้วนะดับรถแล้วแล้วก็ล็อกประตูแล้วเปิดประตูฝั่งคนขับครับ เห็นไหมครับว่าประตูฝั่งคนนั่งข้างแล้วอีกสามบานไม่ปลดล็อกนะครับ อีกสองบาน โอเคครับ นะวันนี้ก็มาบอกวิธีการ นะครับปลดล็อกประตูง่ายๆนะครับ บางทีลูกค้าบางท่านต้องการให้ประตูสามบานฝั่งคนนั่งข้างนั่งด้านหลังเนี่ยนะครับปลดล็อกเพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายนั่นเองนะครับ ไม่ยุ่งยาก โอเคครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไงๆปักจะมีนะครับทริคในการ ตั้งค่าต่างๆของ Toyota ถ้าไงก็แนะนำมาได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวปักจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ